โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาเริ่มเปรียบเทียบกันเลยนะครับทีนี้นะครับผมเปลี่ยนบอนหูช้างเนาะเป็นตัวด่างขาวแล้วกันนะครับจะได้ ดูแบบเอ้ยเหมือนกันเว้ยสีด่างเหมือนกันเรามาเริ่มกันที่ ลักษณะใบกันก่อนนะครับลักษณะใบของบอนหูช้างเนี่ย เราเริ่มที่บอนหูช้างนะปลายใบนะครับเขาจะแหลม เห็นไหมครับ ปลายใบแหลมแล้วก็โค้งนะครับออดิบอะครับใบเขาจะไม่มันเนาะใบเขาจะค่อนข้างแบบ จะพูดยังไงดีเหมือนใบผักคะน้าครับเออคล้ายๆใบผักคะน้า กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผม Cheaw Setthawut อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับจะมาทำตามนะครับคำถามของพี่ๆหลายๆท่านนะครับแต่ว่า คือจะทำมานานแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้นไม้มันเพิ่งพร้อมนะครับพอดีนะครับเคยมีพี่ท่านหนึ่งนะครับถามผมไว้แต่ผมจำเขาไม่ได้หรอกแต่ผม จำได้นะครับว่ามีคนเคยถามอะไรไว้บ้างนะครับแต่ผมจำชื่อพี่เขาไม่ได้นะมันเป็นคลิปที่นานแล้วนะครับก็เขาถามว่านะครับบอนกระดาษบอนหูช้างแล้วก็ออดิบเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับสามสายพันธุ์นี้นะ วันนี้ผมจะมาแยกนะครับให้ดูนะครับว่าทั้งสามสายพันธุ์นะครับออดิบ บอนหูช้างนะครับแล้วก็บอนกระดาษนะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชม กันเป็นภาพเต็มๆนะครับนี่ขอโชว์ก่อน อันนี้เป็นอะไรครับอ่าหลายท่าน ถ้าถ้าท่านที่เคยปลูกหรือว่าท่านที่ดูเป็นก็จะรู้นะครับ ว่าอันนี้นะครับ คือออดิบนะครับ ว่านี่คือออดิบนะครับเห็นไหมครับ มาออดิบออดิบ ให้ดูคร่าวๆเลยออดิบนะครับ สวยงามมากออดิบอันนี้เป็นออดิบสามสีนะครับ อืมออดิบสามสีเนาะ ออกมีออกมินมินด้วยนะครับ ต่อไป บอนหูช้างนะครับต้นนี้เอาด่างเหลืองมาให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ อ่าบอนหูช้างนะครับเอาต้นเล็กมาให้ดูนะครับต้นใหญ่กันเนี่ยข้างๆเลยนะครับใหญ่ใหญ่มากนะครับ อันนี้บอนหูช้างนะครับเป็นต้นด่างเหลืองนะ ส่วนนี้บอนกระดาษผมหาไซส์เล็กๆที่มันแยกความแตกต่างไม่ไม่ออกเนาะก็เลยเอาต้นใหญ่มาอ่าต้นกลางๆแล้วกันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อันนี้บอนกระดาษ บอนกระดาษด่างขาวนะบอนกระดาษก็มีอีกอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น บอนกระดาษด่างก้านดำนะครับก็จะเป็นด่างขาวเนี่ยแต่ก้านเขาจะเป็นสีดำนะครับส่วนออดิบ ออดิบเนี่ยมันก็มีหลายหลายสีด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นอันดามันเนาะ อันดามันนะครับสีขาวนะสีขาวลายหินอ่อนมันมีหลายลายนะครับแล้วก็สีก็มีหลายสีนะครับมีพวกวากิวอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่วันนี้มาแยกให้ดูลักษณะใบแล้วกันนะครับ ส่วนบอนหูช้างบอนหูช้างก็ มี ล่าสุดน่าจะเป็นขาวนะครับ ขาวแล้วก็เหลืองเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น tricolor นะครับ tricolor หรือว่าด่างมิ้นท์นะครับ ก็จะมีเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปแยกนะครับ ความแตกต่างระหว่างบอนหูช้างด่างเหลืองอ่าบอนหูช้างนะครับ บอนกระดาษแล้วก็ออดิบกันนะครับ ว่าทั้งสามชนิดนี้นะครับ มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปรับชมกันเลยครับว่า ทั้งสามชื่อนี้นะครับ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาเริ่มเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ทีนี้นะครับผมเปลี่ยนบอนหูช้างเนาะเป็นตัวด่างขาวแล้วกันนะครับ จะได้ ดูแบบเอ้ยเหมือนกันเว้ยสีด่างเหมือนกัน ถ้าเป็นแบบสีด่างเหลืองมาเงี้ยเออไอ Cheaw Setthawut กูก็แยกเป็นวะ เนาะเพราะว่ามันด่างแตกต่างกันแต่ถ้ามันด่างขาวเหมือนกันล่ะ แล้วมันด่างเหลืองๆคล้ายๆกันล่ะ จะแยกอย่างไรนะครับ โอเคนะครับลองมาเริ่มกันที่ ลักษณะใบกันก่อนนะครับ ลักษณะใบของบอนหูช้างเนี่ย เราเริ่มที่บอนหูช้างนะ ปลายใบนะครับเขาจะแหลม เห็นไหมครับ ปลายใบแหลมแล้วก็โค้งนะครับ ให้ดูเลย ปลายใบเขาจะแหลมแล้วก็แบบโค้งๆนะ นะครับมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นโอกินาวานะครับ โอกินาวาเนี่ยเดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบให้ดูอีกครั้งเนาะแต่ครั้งนี้แยกสาม สามชนิดนี้ดูก่อน ปลายใบเนี่ยเขาจะแหลมนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะโค้งนะครับ เหมือนว่าแหลมจนเกินแล้วก็งอเหมือนใบโพธิ์อะ ท่านผู้ชมทุกท่านลองไปนั่งดูใบโพธิ์ก็ได้ คล้ายๆใบโพธิ์เลยนะ เนี่ยอ่ะ ส่วนออดิบนะครับ ออดิบปลายใบเขาจะไม่แหลมนะ ถ้าใบใหญ่ๆเนี่ย มันจะไม่ถือกับแหลมนะครับ มันจะไม่แหลมเท่าแล้วกันนะครับ อันนี้มันจะเรียว เรียวแหลมนะครับ เรียวแหลม นี่ แต่ถ้าอันนี้ไม่แหลมนะ ออดิ ออดิบนะครับ ส่วนบอนกระดาษ บอนกระดาษก็ไม่ได้แหลมเหมือนกันนะ อ่า ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆนี่ เห็นไหมครับ อ่ะ เนี่ย ต้นเนี้ย นะครับ ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆนี่คือเนี่ย ปลายใบไม่แหลมเลยนะครับ บอนหูช้างนะครับ ต้นโตนะ ต้นโตนะครับ ก็ยังแหลมอยู่นะครับ บอนหูช้างนะ อ่า ใบก็จะค่อนข้างกลมกว่า เขาเรียกว่าอะไร ใบกลมกว่า ใบเขาเรียกว่ากลมกว่าบอนกระดาษนะครับ เนี่ย มันกลมกว่า มันค่อนข้างที่จะแบบ กลมๆกว่า แต่ใบบอนกระดาษเนี่ย มันจะยาวกว่า เห็นไหม มันจะยาวกว่า นะครับ ยาวกว่าเนาะ บอนหูช้างใบมันจะค่อนข้างกลม เห็นไหมครับ เออ นี่แต่ ก็เทียบไปดูทั้งต้นใหญ่ก็ต้นเล็กเนาะ แต่ เจ้าออดิบเนี่ยเพิ่งได้มานะครับ ยังไม่มีต้นใหญ่ ทีนี้ดูตรงไหนได้อีกนะครับ พวกลายใบมัน มันไม่สามารถจำแนกได้เนาะ สำหรับลายใบนะครับว่า ลายใบแบบนี้เป็นออดิบ ลายใบแบบนี้เป็นบอนกระดาษ แยกไม่ได้นะครับ มันเป็นตระกูลเดียวกันนะ alocasia นะครับ เป็นตระกูล alocasia เหมือนกัน เพราะฉะนั้นรูปร่างลักษณะมันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามันจะแตกต่างกันดูที่ หูใบนะครับ เรามาดูกันที่หูใบนะครับ หูใบนะครับจะฉีกไม่ถึงสะดือใบนะครับ สะดือใบคือจุดนี้นะครับ คือจุดกึ่งกลางที่ทำให้เส้นมันแตกไปอะ หรือว่าจุดเชื่อมระหว่างก้าน ก้านกับอันนี้นะครับ ฉีกไม่ถึงสะดือใบให้ดูด้านหลังนะครับ อืม เห็นไหมครับ อ่า ฉีกไม่ถึงสะดือใบนะครับ อ่า ก้านหูใบฉีกไม่ถึงสะดือใบเนี่ย หูใบ ออดิบล่ะ ออดิบก็ไม่ถึงเหมือนกันนะครับ ออดิบก็ไม่ถึงนะ นี่ เห็นไหมครับ หูใบฉีกไม่ถึงสะดือใบนะครับ อ่า คล้ายๆกับบอนหูช้างเลย แต่ว่าระหว่างบอนหูช้างกับออดิบเนี่ยท่านผู้ชมคงแยกได้อยู่แล้วนะครับ ออดิบอะครับ ใบเขาจะไม่มันเนาะ ใบเขาจะค่อนข้างแบบ จะพูดยังไงดี เหมือนใบผักคะน้าครับ เออ คล้ายๆใบผักคะน้า แต่บอนหูช้างเนี่ยมันก็คล้ายๆใบบอนกระดาษเลย เลื่อมๆมันๆแข็งๆนะครับ แต่ใบออดิบเนี่ย คล้ายๆผักคะน้า สีหรือว่าเนื้อสัมผัสเนี่ย เห็นไหมครับ คล้ายๆผักคะน้าเลยนะครับ อ่า เนี่ยเห็นไหม มันก็จะเป็นลักษณะแบบ หยักๆหยักๆอย่างนี้ แต่ค่อนข้างที่จะป้อมนะครับ แต่นี้มันจะเรียวๆนะครับ เนี่ยปลายใบจะเรียวๆแหลมๆนะครับ อืม อ่ะ แล้วก็มาดูบอนกระดาษครับ บอนกระดาษนะ ก็ถ้าเป็นใบที่แก่เต็มที่อ่ะ เขาจะฉีกจนถึงสะดือใบนะครับ อ่ะ แล้วถ้าอย่างนั้นหูช้างตัวนี้มันยังไม่แก่ล่ะนะครับ ลองเทียบกับต้นที่แก่เนาะ อันนี้บอนกระดาษ บอนกระดาษเห็นไหมครับ ทุกใบผมนะครับ ฉีกถึงสะดือใบหมดเลยเห็นไหมครับ หูใบฉีกถึงสะดือใบนะ แต่ถ้าเป็นบอนหูช้างนะครับ ต่อให้เป็นต้นที่ใหญ่แค่ไหนก็ตามนะครับ หูใบเขาก็ยังคงฉีกไม่ถึงสะดือใบนะครับ ออดิบก็เหมือนกันนะครับ ออดิบก็เหมือนกัน หูใบก็จะเป็นแบบนี้ ฉีกไม่ถึงสะดือใบนะครับ สะดือใบคือจุดนี้เนาะ นี่ สะดือใบคือจุดนี้ ฉีกไม่ถึงสะดือใบนะครับ อ่า ฝนจะตกอีกแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นบอนกระดาษน่ะ ฉีกถึงสะดือใบแน่นอน ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆหน่อยนะ ต้นใหญ่ๆน่ะ ฉีกถึงสะดือใบแน่นอนนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นความแตกต่างมันก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ดูออดิบนะครับ ออดิบไม่ว่าจะเป็นด่างอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใบคล้ายๆ เนื้อสัมผัส หรือว่ารูปเนี่ยยังไม่ต้องสัมผัสหรอก แค่เห็นใบเนี่ย ผิวเนี่ยมันจะมันคล้ายๆ ผักคะน้านะครับ คล้ายๆผักคะน้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่างไหนก็ตามเนาะ ส่วนนี้บอนหูช้างนะครับ มันก็ถ้ามีโอกิอีกตัวนึงนี่ บางท่านก็อาจจะสับสนได้นะ โอกินาวานะครับ โอกินาวาเนี่ยก็ใบคล้ายๆบอนหูช้างเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างกันอยู่เนาะ อ่า บอนหูช้างมันจะเรียวแหลม แล้วก็ข้างๆใบเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับ มันจะไม่ได้แบบ เอาไว้วันหลังเดี๋ยวมาแยกให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวจะงง เอาเอาแยกให้แค่นี้ก่อนนะครับ บอนกระดาษนะครับ หูใบฉีกถึงสะดือใบนะครับ บอนกระดาษหูใบฉีกถึงสะดือใบนะครับ ปลายใบไม่ค่อยแหลมนะครับอ่าปลายใบมีเนี่ยจึ๊กๆแค่นี้เองนะครับ อ่าลวดลายไม่ไม่ต้องไปอันนี้เลย อ่าเอาเรื่องหูใบก่อน หูใบนะครับ ออดิบ ออดิบนะครับ ออดิบกับบอนหูช้างเนี่ยหูใบเหมือนกันเลย ฉีกไม่ถึงสะดือใบ แต่ถ้าเป็นผิวใบนะครับ ผิวใบเนี่ยบอนหูช้างกับบอนกระดาษเนี่ยผิวใบเหมือนกันนะครับ อ่าให้ดูความแตกต่างกันนะอ่าเนี่ยเห็นไหมแต่ดูที่ปลายใบครับเป็นไงแหลมปะ เพื่อนๆก็ดูที่หูใบปลายใบจบเลย หูใบปลายใบแล้วก็ผิวใบนะครับ เป็นแบบไหนก็แยกกันได้แล้วเนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มี คลิปวิดีโอนะครับ การแยกนะครับ บอนหูช้างนะครับ ออดิบ นะครับ แล้วก็บอนกระดาษนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมเพียงเท่านี้เนาะทุกบอนกระดาษเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ทุกออดิบเป็นแบบนี้หมด ทุกบอนหูช้างเป็นแบบนี้หมดนะครับ ก็เอาไปแยกดูกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ สวีดัสสวัสดีครับ